หลังจากที่เรากลับมาจากคำชะโนดแล้วนะคะ แม่ฟ้าก็ขอแวะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารอิ่มเอมกันนิดนึงนะคะน้องๆ ตามแม่ฟ้ากันเข้ามาได้เลยจ้า
เดี๋ยว ติดแก๊ง
เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ตามมาเลย ตีดแล้วก็มาวัดอุณหภูมิก่อน โอเค ว้าว นั่งนู่นไหม เออ งานดีมากเลยแม่
เปล่า
ได้ที่เดิม เอา แม่ฟ้าพาชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ห้องน้ำเขาก็ดีมากเลย สุดยอดเลย ยอดเยี่ยม นี่ มาดูนี่สิน้องๆ มีกังหันลมด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อาหารที่แม่ฟ้าได้จะเป็นยังไง นี่เลยชื่อร้านอาหารอิ่มเอมนะคะ
เสียบให้หน่อยนะคะ ไม่ได้จริง
โอ้อาหารป่าแนะนำ
ๆจิ้งจกตัวดำปี
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่ฟ้าจะเลือกอะไรนะน้องๆ สั่งเลยค่ะ เอาอะไรคะ
ปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็ตำถาด พริก3 เม็ด
ตำถาดพริก3 เม็ด
ก็มันเผ็ด
แล้วอะไรอีกคะ เฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ เฟรนช์ฟรายหนึ่ง แรกมาแล้วนะคะน้องๆ เขาเรียกว่าตำถาด เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นต่อนะ อย่างที่สองตามมาด้วยเฟรนช์ฟรายนะคะ ว้าว น่าทานจังเลย เมนูต่อมาเป็นไก่ทอดนะคะ โอ้ เมนูนี้เมนูอะไรคะ ปลานึ่งมะนาว เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ และแล้วขนมหวานก็มาแล้วค่ะน้องๆ ว้าว มันเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้
เบสิก
Basic Waffle โอเค
คอฟเฟอร์
ของหวานแบบที่สองมาแล้วนะคะ เขาเรียกว่า Honey Toast ใส่สตรอเบอรี่ ว้าว แม่ฟ้าว่าน่าทานมากๆเลย และแล้วแม่ฟ้าก็อิ่มเอมกลับบ้านแล้วนะคะ น้องๆ อิ่มมากเลย